ดูได้นะดูได้
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเนี่ยจะเป็นขบวนการในการเรียนของเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเอาเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ
อือหือ
ไปแช่น้ำอุ่นไว้หนึ่ง
อ
คืนค่ะ
ื
แล้วพอถัดจากหนึ่งคืนแล้วนะคะ
ม
เราก็จะมาเพาะในดินเพาะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ ตะกร้าหรือว่าขวดน้ำนะคะ เพื่อจะเอาเป็น ของรีไซเคิลเพื่อมาทำกระถางต้นไม้ค่ะ
เป็นท่าน โอเคก็สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกออินดี้เช่นเดิมนะครับก็วันนี้ เดินทางมาที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็จะมีการจัดบูธ ในแต่ละบูธใน มีกระทรวงวัฒนธรรมก็มีหลายโรง หลายส่วนงานที่มาจัดที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างน่าดูน่าสนใจ ไปเดินให้ท่านผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านได้เข้าไปดูด้วยกันนะครับผมโอเคไปดูด้วยกันครับ Let's go นี่ครับก็จะเป็นซุ้ม ของเรานะครับผม นี่ฮะ โดยมีการนำโดยของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสังฆรักษ์จักรินะครับแล้วก็พระอาจารย์สุรชัยสุรชโยดร.นะครับผมที่มาทีมงานด้วยกันแล้วก็มีอาจารย์ ประวิทย์ชัยสุนะครับผมแล้วก็แอดมินนะครับผมที่มาที่นี่นะครับผม ก็อันนี้ ก็จะเป็น สภาประชุม แห่งพยาบาลหลวงแคลิฟอร์เนีย นะครับผม
เชิญดูได้นะดูได้
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเนี่ยจะเป็นขบวนการในการเรียนของเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเอาเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ
อือหือ
ไปแช่น้ำอุ่นไว้หนึ่ง
อ
คืนค่ะ
ื
แล้วพอถัดจากหนึ่งคืนแล้วนะคะ
ม
เราก็จะมาเพาะในดินเพาะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ ตะกร้าหรือว่าขวดน้ำนะคะ เพื่อจะเอาเป็น ของรีไซเคิลเพื่อมาทำกระถางต้นไม้ค่ะ
เป็นทานตะวัน อ๋อ
ใช่ค่ะต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
อันนี้เป็นผลลัพธ์ของมันนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าสามารถกินได้เป็น
ผลลัพธ์ที่เราทำไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำ
เป็นยำ
อืม
อร่อยมากเลยนะคะ
เอาไปชิมได้นะคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
เอามา เออ
นี่อยู่ข้างๆใกล้ๆกันนี่แหละ
เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> ยินดีด้วยค่ะ
คนละบูธกัน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมนะคะ
แล้วก็ตรงนี้นะ
โอเค
ก็จะมีเป็นถุงเปลือกไข่ค่ะ
อืม
ซึ่งเรานะคะก็จะเอาเปลือกไข่นะคะล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
อืม
แล้วก็เราจะตากแดดให้เรียบร้อย เราเอามาบด ตามผิวขั้วนะคะ ให้มันละเอียดแบบนี้เลยค่ะ
อืม
ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งซึมซับกับดินที่เราใส่ในต้นไม้นะคะ ได้ดีมากแค่นั้น
อันนี้เปลือกไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปลือกไข่สามารถใช้เปลือกไข่อะไรก็ได้นะ
อ๋อเปลือกไข่ อ๋อ
ใช่ค่ะ
เปลือกไข่ โอเค
สามารถลงทะเบียนรับแอลกอฮอล์ได้
สามารถลงทะเบียนเพื่อเอาแอลกอฮอล์ได้นะคะ
<laughs> จ้ะนั่นเป็นไรกันอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของการ เปลือกไข่ที่นำแปรรูป โดยปกติเรา เปลือกไข่เราก็ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่คือแปรรูปจากเปลือกไข่นำไปจะเป็นปุ๋ย
เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนโซนข้างในของเรานะคะ
ก็ได้เนาะ อืม
ก็จะมีการทำจิตอาสาค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการทำจิตอาสาจราจรนะคะ จราจรส่งขวดน้ำส่งกล่องนมนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีการเก็บขยะด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนการเก็บขยะเนี่ยก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้สะอาดและน่าอยู่ค่ะ
อ
ส่วนจราจรนะคะ
ืม
ก็จะมีเป็นจราจรโบกรถค่ะ จราจร ส่งน้องขึ้นตึกนะคะ ยกกระเป๋าให้น้องนะคะ
อื มอันนี้ที่เราไปสร้างกิจกรรมร่วมกับชุมชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วน
อืม
ภาพด้านหลังนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำกันในโรงเรียนค่ะ
ค่ะ อ๋อจิตอาสาจะร้อง
โรงเรียนเรายัง
จากโรงเรียนอะไรเอ่ย
พระหฤทัยนนทบุรี
สายไทยชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อพวกหนู
ค่ะ
ชื่อมิมี่ค่ะอยู่ม 2
มีมี่มสองทางนี้
ชื่อโมเด็มค่ะ อยู่ป.4 ค่ะ
มสี่เนาะโอเคเดี๋ยวไปติดตามที่คลิปของพี่ก็ได้ค่ะดีค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มแต่ละซุ้มแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับผมโอเค
การ
ไป
อากาศ
ลุย
ไดออกซินที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยทำยังไงบ้างครับ ดังนั้นเนี่ยก็ได้ค้นพบ สารการ
อ๋อเนี่ยอาจารย์ขันทอง อ๋อ ในงานวิจัยของอาจารย์ขันทอง อันนี้หนังสือ มีหนังสือเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยและคุณธรรมเอกชน อาจารย์สนใจอันไหนครับผม
ดูก็ทำ
โอ้ นี่ไม่ใช่ คูลเลอร์เบียร์ใช่ไหม
ได้แล้วครับ
นมัสการ
เออ
อันนี้อะไรเนี่ย
เออ
น้ำที่ทำจาก นี่น้ำตะไคร้ครับอ๋อครับ
น้ำตะไคร้โอ
อันนี้กระเจี๊ยบแล้วก็อันนั้นอาจารย์
้ น้ำตะไคร้
อันนี้น้ำสมุนไพรที่เราทำจากโรงเรือน
เออ cooler เป็นน่าสนใจมาก cooler เนี่ย
ของบริษัทค่ะ ซึ่งเป็นพนักงานที่ไปปลูก
<laughs>
แล้วก็เราก็มาทำเป็นมื้อกลางวัน
อืม
มื้อกลางวันเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราเสริมอาชีพเป็นสามารถที่จะทำน้ำแบบนี้ค่ะ รับประทานหรือขายได้ด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อ
อันนี้เป็น ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูผานะคะค่ะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไม้ซึ่งมันเป็นเศษวัสดุที่เราไม่ใช้แล้ว
อืม
คุณลุงอะค่ะเป็นคนต้นแบบเลิกบุหรี่ของบริษัท ใช้เวลาว่างเลิกสูบบุหรี่ได้เรามีโครงการเลิกบุหรี่ คุณลุงเข้าโครงการเลิกบุหรี่ได้เด็ดขาดแล้วก็ใช้เวลาว่างผลิตสิ่งของพวกนี้ค่ะ อาชีพเสริมหาเงินก็ขายทำ สบู่ยาสระผมน้ำมันหยดน้ำมันค่ะ แต่ว่าบริษัทผลิตแพคเกจจิ้งค่ะผลิตบรรจุภัณฑ์
บริษัทนี้ทำบรรจุภัณฑ์
โอ้ สี คือน่ารักแท้ <laughs> โอ้เนี่ย ดูสีแต่ละอัน มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง โอเคค่ะ
ครับอยู่ในร่มแล้วก็ต้องอากาศจะเย็นๆนิดนึงถ้าร้อนจะเหี่ยวนะ
รับแสงหน่อย
แล้วก็เช้าทุกวันก็จะมารดน้ำประมาณ2 เวลาเช้าเย็น หรือว่า
รดน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเข้า
ใช่ครับรดเฉพาะเฉพาะก้อน
นะ
ครับ
ถ่ายรูปไหม จะได้เก็บเป็นประชาสัมพันธ์ของเรา
เราก็จะอยู่
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
รถเฉพาะก้อนอย่างนี้เวลาเก็บ
ครับ
ก็วิธีการเก็บถ้าคนไม่เข้าใจคือดึงออกเงี้ย มันจะมีรากติดอยู่ต้องแคะออกนะไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราดำเลยแล้วก็จะเน่า
ครับ อื
เวลาเก็บอะ
ม
เวลาเก็บเราก็ดึงออกมาฮะดึงมาแล้วก็เอาช้อนตูดช้อนแคะออก
อ๋อแค่
มันจะมีที่ติดอยู่ใช่ครับรากครับ
ไอ้รากที่มันติด อ๋อ
ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเน่าดำเวลาเสียทั้งก้อนเลย
ครับ อ๋อ
ครับ
ส่วนมากที่เอาไป เลี้ยงอ่ะมันจะเกิดเชื้อรา
ใช่ครับ
ดำๆแล้วก็จะไม่ออกเลย
ใช่ครับหลวงนะใช่ครับหลวงพี่มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็เราถ้านั่นคือการเก็บเราไม่ดีแล้วรดน้ำไม่ดีก็คือถ้าน้ำเข้า มันมีวิธีถ้าเรารู้ทีแรกเราก็จับก้อนคว่ำลงมาก่อนให้น้ำมันไหลออกมา แล้วเราก็ยังไม่ต้องรดน้ำให้มันแห้งมันก็จะไม่มีเชื้อรา
อืม
เราทำโรงเรือนเราต้องมีอะไรคุมด้วยใช่ไหม
ที่ผมทำโรงเรือนมันเป็นโรงน้ำตะไคร้และน้ำสมุนไพรครับกินได้ครับลองกินดู ครับ มันมีความเย็นอยู่แล้วฮะแต่ถ้าจะให้เย็นอีกมีน้ำแข็งครับ
<laughs>
กินได้นะครับ
ชิมได้นะฮะ
เอาพี่ไหนๆกับมาเอาพี่อ้วน
อืม
ลองชิมดูครับ
อ่า อ๋อ
มาใส่ก่อนใส่ก่อนใส่บาตรก่อนใส่บาตร
อ๋อใส่บาตร
ใส่บาตรหลวงพี่ก่อน
<laughs>
มากกว่านี้ก็ได้ สามคนสาม
โอ้
แต่ภาพที่เขาถ่าย
ไฮไลท์อยู่ที่นี่แหละครับ
เราเคยรู้จักกันไหม
แต่ว่า ไม่รู้จักหรอก ไม่เคยรู้จักอย่างยิ่ง
เหรอ
มะนาว
มาดู
ดูมะนาวยักษ์
ถ้าดู
<laughs> อาจารย์จับดูนะครับผม โอ้ดูมะนาวยักษ์ เราก็นึกว่าเป็น มะกรูด
คิดว่าเป็นส้มโอ
<laughs> เออหน้า มันคล้ายๆกันเลยนะ นี่ต้นของมันเนาะ
คิดว่าเป็นส้มโอ
โอ้ต้นมะนาวยักษ์
เราต้องเอาเป็นขวดแล้วแบบนี้
ชาวบ้านค่ะ
โอ้
ขาย
สงสัยอันนี้เฉยๆนี่
200เองอุดหนุนได้นะ
<laughs>
เป็นไวน์แดงนะคะพี่
โอ้จังซีมันต้องถอน
จริงๆขายดี
โอ้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
กินดีบำรุงเลือด 20ค่ะให้20เลย
200
เปิดแล้วเก็บได้นานไหม
กินได้
ไม่เปิดแล้วเก็บได้ไว้ได้นานไหมครับ
นานนานเพราะว่าเรา drop เชื้อแล้ว
อืม
จะไม่ฟู่ไม่อะไร ถ้าเราไม่กินเราก็เก็บไว้ได้นานค่ะ
ขวดดำกับขวดม่วงเหมือนกันไหมเนี่ย
อันนี้เป็นขวดดำเนี่ยเป็นมะนาวโหที่เราหมักสดไม่ได้ต้ม อันนี้เป็นไวน์มัลเบอรี่ที่เราต้ม
อืม
แต่ว่าเป็นไวน์แดงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบกินค่ะ
อืม
ช่วยเปิดหน่อย <laughs> ช่วย
อะไรอะไร
ช่วยเปิดหมายถึงว่า
เปิดบินหน่อย
อ๋อ
นึกว่าเปิดตอนนี้เลย
<laughs> <laughs> นึกว่าช่วยชิม
เดี๋ยวจะเปิดเลย
อันนี้ชิมได้พี่ อันนี้ชิมได้
<laughs> เออ
อันนี้เป็นคุกกี้ไส้หม่อนนี่เนี่ย
เออ
ไอ้มะนาวนี่เนื้อข้างในเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ลองชิมได้ค่ะ
เออ
เปรี้ยว
ถ้าช่วยชิมเนี่ยได้อยู่ครับผม
ไอ้
อันนี้ขายถูกนะคะ
ขายถูก
เราทำมาใหม่ๆ แค่50 บาทเอง ข้างนอกอะถ้าพี่ไปดูเขาขายตัวละ5 บาท6 บาทเลยนะ
อันนี้คนละพัน
คนละพันค่ะ มันเป็นพัน
อือหือ
เดี๋ยวมาซื้อได้ค่ะ